ค่ะ วันนี้จะมาสอนในการลงใบสั่งขายนะคะ เสร็จแล้วสามารถเข้าไปที่เมนูค่ะ เสร็จแล้วกดตรงขายและเลือกใบสั่งขายค่ะ เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายบวกขึ้นมาเลยค่ะ สามารถดูได้เลยว่าใบสั่งขายเราจะเอาวันที่เท่าไหร่ มีแวตหรือไม่มีแวตนะคะ สามารถทำได้เลย แล้วก็สามารถอ้างอิงใบสั่งขายจากใบเสนอราคาที่เราทำไว้นะคะ ถ้าเกิดทำไว้ก็สามารถอ้างอิงได้เลย แต่อันนี้ไม่ได้ทำไว้นะคะ ก็จะเพิ่มตรงนี้เลย เลือกตัวผู้ซื้อนะคะ แล้วก็เลือกสินค้าค่ะ เราจะซื้อสามารถแก้ไขราคาขายได้ค่ะ เสร็จแล้วพอทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ออกมาค่ะ จะเป็นยอดก่อนแวตรวมแวต แล้วก็ตัวแวตนะคะ ถ้าเกิดเราจะใส่ส่วนลดให้เราก็เขียนไปเลยว่าเราจะใส่ส่วนลดให้เขานะคะ นี่ใส่ส่วนลดไป สองเปอร์เซ็นต์ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยสามารถกดเครื่องหมายถูกค่ะ พอกดเครื่องหมายถูกนะคะ ก็จะได้เป็นรายการมาขึ้นมาเลยค่ะ พอได้รายการนี้ไปก็จะอ้างอิงทำใบแจ้งหนี้ใบกำกับภาษีได้เลยค่ะพวกนี้